นี่หลานไว้ก้อนไปใส่บาตรโอ้ยเขาจับกันเสื้อใส่วันท่า
นี่
เก็บก็บ่ซื้อขนมจีนนี่เก็บ
นินจาเมืองขอนแก่น
มันมีนินจา
เดินมาก็มีเบอร์โทรก็สามารถติดต่อไปได้คุยกันก็ได้รับตังค์ ค่ะ เพื่อนแบบ
การที่เขาขับรถโยนใบปลิวทุกวันเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้เราอย่างไรบ้างครับ
ก็คือในส่วนของร้านเรานะคะ มันก็แบบว่ามันจะทำให้มันรกมันสกปรกอะค่ะ มันก็ดูไม่สวยในบริเวณหน้าร้านอย่างเงี้ยมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วมันก็ไม่ดีด้วยค่ะ การที่เขาจะขับรถมาแล้วเขาก็มาโยนตามถนนโยนไปหมดเลยประมาณเนี้ยถนนเส้นนี้ก็คือจะเห็นเยอะมาก ก็ ไม่อยากให้เขามาทำแบบนี้อะค่ะ เพราะว่ามันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเราด้วยกับคนอื่นด้วยทางร้านเราอย่างเงี้ย มันเยอะเกินไปจริงๆค่ะ ทุกวันนี้
นอกจากร้านเราแล้วยังมีอีกร้านอื่นไหมครับที่โดน
มีค่ะเห็นตามที่เห็นตามที่สังเกตนะคะ ก็จะมีทุกร้านเลย ทุกร้านที่จะมีกระดาษแบบเนี้ยวางกระดาษแบบเนี้ยค่ะวางเต็มหน้าร้านเลย ถ้าในแถบเนี้ยก็คือจะเห็นหมดถนนเส้นนี้ก็คือจะมีหมดถ้าเราสังเกตดูดีๆค่ะ
งั้นอยากฝากบอก
ก็อยากจะ ฝากบอกให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรก็ช่างอยากให้ลงมาดูแลหน่อยในเรื่องของจุดนี้ เพราะว่า มันเยอะเกินค่ะทุกวันนี้ก็อยากจะให้เขาลงมาดูแลบ้างมาดูว่า มันสมควรไหมที่เขาจะมาทำอย่างนี้ เพราะว่าเราได้รับความเดือดร้อนค่ะ